สวัสดีค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่10นะคะก็เป็นสารไอไม้มมลายนะคะเป็นสารที่2ของหน่วยการเรียนรู้ที่10แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปรู้จักสารไอไม้มมลายกันค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะไปฟังดิวยทางสนุกสนุกฝึกอ่านนะคะแล้วก็จับใจความสําคัญจากเรื่องที่ฟังเรื่องที่อ่านด้วยใครอ่านได้นะคะก็พยายามอ่านตามครูเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องหญิงรีดนมวัวผู้เผลอผู้ฝันไปนะคะโทษนะคะหญิงรีดนมวัวผู้ฝันไปหญิงรีดนมวัวผู้ฝันไปเรื่องก็มีว่าหญิงรีดนมวัวที่สวยน่ารักและช่างฝันชื่อเรไรวันหนึ่ง เมื่อรีดนมวัวเสร็จแล้วเลไละเรไลก็นำถังนมขึ้นทูลไว้บนศีรษะของเธอแล้วเดินกลับบ้านหนทางที่เธอเดินผ่านเป็นทุ่งหญ้าสวยงามที่เต็มไปด้วยดอกไม้เรไร เริ่มตกอยู่ในห้วงความฝันเธอคิดไปว่าถ้าขายนมในถังหมดเธอคงได้เงินมากมายเธอจะนำนมไปขายในเมืองแล้วนำเงินไปซื้อไข่ไก่มาให้แม่ไก่ฟักภายในสามสัปดาห์เธอก็ จะได้ลูกไก่หลายตัวจากนั้นเธอจะนำไปขายพอถึงปีใหม่เธอจะนำเงินที่ได้ไปซื้อเสื้อสีชมพูถุงเท้าสีชมพูและรองเท้าสีเงินใครๆเห็นต้องชื่นชอบในตัวเธอแน่ ทันใดนั้นฝันของเรไรก็สะดุดกึกทันทีเพราะถังนมบนศีรษะของเธอหล่นลงพื้นนมสดไหลาจากถังลงสู่พื้นดินตอนนี้ถังนมว่างเปล่าไม่เหลืออะไรเลยเรไรรู้สึกเสียดายมาก ร้องออกมาว่าช่างงูเขาาเสียจริงถ้าฉันไม่เพอ้อฝันไปไกลฉันคงไม่ต้องสูญเสียนมในถังไปอย่างนี้จากเรื่องค่ะจากนิทานที่ได้ฟังไปถ้าเรไรไม่ทำถังนมหล่นลงพื้นเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรถ้าเรไรไม่ทำถังนมหล่นลงพื้น เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรครูคิดว่านะคะสําหรับครูคิดว่าเรไรก็คงได้ทําตามที่ตนเองฝันแน่ๆเลยต้องมีนมนะคะไปขายที่ตลาดนะคะแล้วนมของเรไรก็คงขายหมดถังเลยเมื่อนมขายหมดถังแล้วเรไรก็จะได้ทําาควมตามความฝันตัวเองคือเอาสตางค์เอาเงินที่ได้จากขายนมไปซื้อเลยคะ่ะซื้อไข่นะคะ ซื้อไข่มาฟักนะคะมาฟักเป็นแม่ไก่เลี้ยงไก่ไข่เอาไข่เอาไก่ไปขายจนได้เงินมามากมายแล้วไปซื้อเสื้อสีชมพูถุงเท้าสีชมพูสวยๆที่เรไรฝ่ฝันอยากได้ต้องสําเร็จไม่แน่เลยนะคะต้องสําเร็จไม่แน่เลยเพียงแต่มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะเรไรดันโมแต่เพ้อฝันไม่ได้อยู่กับความเป็นจริงค่ะเพ้อฝันจนทําให้ทําไมคะ ถังนมนมทั้งถังหล่นหกใส่พื้นหมดเลยนะคะน่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายแค่เลยมากๆเลยค่ะคนเรามีสิทธิ์ที่จะฝันได้นะคะลูกแต่ในความฝันของเราเนี่ยเราต้องมองทําปัจจุบันก่อนนะคะทําปัจจุบันให้ดีที่สุดอย่ามัวแต่เพ้อฝันตั้งความฝันไปต้องทําในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเราให้ดีที่สุดนะคะเหมือนเช่นกันค่ะกับการเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียนเพื่อที่จะสําเร็จแล้วก็ เป็นอย่างความฝันตัวเองอยากเป็นครูอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นหมออยากเป็นตำรวจก็ต้องข้างใจเรียนก่อนนะคะอย่าโมแตเพ้อฝันไปอ่ะจะนี้มาดูความรู้เรื่องสาระไอไม้มาลายค่ะอ่ะสาระไอมีสองสาระไอนะคะแต่สาระไอแบบเนี้ยนะคะเรียกว่าสาระไอไม้มาลายสาระไอไม้มาลายนะคะสาระไอเนี่ยเป็นสเสียงสั้นนะคะเป็นสเสียงสั้นออกเสียงเหมือนสารอ่ะ และมียอยักษ์สะกดค่ะก็เลยออกเสียงไอออ่ะยอไออย่างงี้ค่ะไอนะคะออกเสียงไอไอเสียงเหมือนสระอะมียอยักษ์สะกดค่ะเสียงสั้นๆนะคะมีเสียงสั้นไม่สามารถลากเสียงออย่างนี้ได้นะคะเสียงจะเป็นเสียงไอนะคะสระไอค่ะเขียนง,ง่ายนะคะเวลาเขียนก็อยู่ด้านหน้าของพยัญชนะต้นไม่ว่าพยัญชนะต้นจะมีกี่ตัวก็แล้วแต่นะคะเช่นปอไอไป ปอปลาเป็นพยัญชนะต้นตัวเดียวนะคะปอไอไปสละไอก็จะอยู่ข้างหน้าปอปลาค่ะพยัญชนะต้นสองตัวก็เช่นกันเช่นกลอไอไกลกลอไอไกลสละไอก็อยู่หน้าสุดนะคะของพยัญชนะทั้งสองตัวเลย <S <S และบางคานะคะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดด้วยนะคะแต่มีไม่กี่คานะบางคามียอยักษ์เป็นตัวสะกดเช่นคําว่าประเทศไทยหรอทอไอยยไทยนะคะทอไอยยไทย โอไอยอพอพบเห็นได้บ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่คำไทยแท้นะก็จะยืมเขามาใช้นะคะเพราะสาระไอเนี่ยเสียงมันยอย,ยักษ์สะกดอยู่แล้วนะลูกไปดูวิธีการเขียนค่ะสระไอนะคะเราจะเริ่มต้นที่หัวมันค่ะนะคะก็ทำวงกลมค่ะนะคะเมื่อจดลวงกลมแล้วทำไมคะลากเส้นขึ้นตรงเลยค่ะ ลากเส้นขึ้นตรงนะคะแล้วก็เฉียงลงมาทางขวาไปซ้ายค่ะแล้วก็เฉียงขึ้นจากขวาไปซ้ายเหมือนกันนะคะเฉียงลงเฉียงขึ้นเหมือนฟันปลาค่ะตามลูกศรเลยนะคะเขียนได้หลายๆครั้งแต่สระไอเนี่ยจะเขียนให้สวยนะคะนักเรียนต้องใหญ่ลากยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันในการเขียนคัดลายมือทีนึงนะคะค่ะนี่สาระไอนะนักเป็นสามารถเขียนได้หลายๆครั้งเลยเราลองไปดูการแจกลูกสะกดคำสาระไอกันค่ะคำสาระไอนะคะส่วนใหญ่จะไม่มีตัวสะกดนะคะไม่ค่อยมีตัวสะกดมีอยู่ไม่กี่คำนะคะคำนี้นะคะกอไก่สาระไอไก่กอไอไก่กอไอไก่กไกนะคะ อีกทีค่ะกกไอไกโกอไอไกจาจานสระไอค่ะใจจอไอใจจอไอใจก็เกิดมีรูปวรรณยุกนะคะเช่นคำว่าได้นะคะได้ดดไอใดใดไดม่โทได้ดดไอใดใดไม่โทได้นะคะ อลองมีตัวสะกดแบบ2องไม่ใช่ตัวสะกดพยัญชนะต้น2ตัวนะคะเราลองมาอ่านแบบพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ,ะคำนี้อ่านว่าไหลค่ะหอลไอไหลหอลไอไหลไหมค่ะหโมไอไหมหโมไอไหมไม่ค่ะหโมไอไหมไหมไม่โทรไม่ไม หฮโมไอไหมไหมไม่ไมไมโทไ่ไหมเดี๋ยวเราไปอ่านแจกลูกสะกดคําอ่านเป็นค,ำคำะะาคาสระอะค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคาสระ,ะไอไม่มาลายกันนะคะเราจะอ่านแบบสะกดคําก่อนนะคะพร้อมกันนะคะัยว,วอไอัยวอไอัยไตตอไอไต ตอไอไปไปโอไอไปปอไอไปไอโอไอไอโอไอไอไล่รอไอไล่ไล่ไม่อีกไล่รอไอไล่ไล่ไม่อีกไล่ได้ดอไอใดใดไ,ไม่โทรได้ ดอไอไดไดไม่โทได้ไว้วไอไวไวไม่โทรไว้วอไอไวไวไม่โทรไว้ไข่ขอไอไข่ไข่ไม่โทรไข่ขอไอไข่ไข่ไม่โทรไข่ไหมหอมไอไหมหอมมไอไหมไหน หอโนไอไหนหอโนไอไหนไหลหอโลไอไหลหอโลไอไหลไหวหวอไอหอวอไอไหวไหวไม่โท oui ูไหวหอวอไอไหวไหวไม่โท mm ูไหว่ะไกรกรอไอไกรกรอไอไกร ไข,ข, bags, ข, quite, ข quite, ่ขวอไอไข่ไ <welche ăn? S 1> ข่ไม่อีกไข่ขวอไอไข่ไข่ไม่ออกไข่ไพรพอรอไอไพรไพรไม่เอกไพรพอรอไอไพรไพรไม่ออกไพรใครคอรอไอใครใครไม่โทรใครคอรอไอใคร ใครไม่โทรใครไปไร,ไร่ปอไอไปรอไอไรไรไม่เอกไร่ไปไร่ปอไอไปรอไอไรไรไม่เอกไร่ไปไร่ไม่ได้มอไอไม่ไม่ไม่เอกไม่ดอไอใดใดไม่โทรได้ไม่ได้ โมอไอไม่ไม,ม่ไม่เอกไม่โดไอใดใดไม่โทได้ไม่ได้กไ,ไ,ไกล,หอมอมไ,กลไหมโลอไอไกลหโมไอไหมไกลไหมโลอไอไกลหโมไอไหมไกลไหมไว้ไหนหไวไอไวไวไม่มโทไว หโนไอไหนไ,ว,ไ,หนว,ไหว้ไหนวไอยวัวไม่โทไว้หโนไอไหนไว้ไหนไฟไหมฟอไอไฟหอโมไอไหมไหมไม่โทไหมฟอไอไฟหอโมไอไหมไหมไม่โทไหมไฟไหมไข่ไก่ ขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่กอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่ไข่ไก่ขอไอไข่ไม่เอกไข่กอไอไก่ไม่เอกไก่ไข่ไก่ไกวเปกวอไอไกวปลอเอเปไกวเปกวอไอไกวปลอเอเปไกวเป ไถนาทอไอไถโนอานาไถนาทอไอไถโนอานาไถนาผ้าไหมถูกไฟไหมขออาผาผาไม่โทผ้าหอโมไอไหมทออูกกถูกฟอไอไฟ หอโมไอไหมไหมไม่มทูไหมผ้าไหมถูไฟไหมเจ็บไหลทนไม่ไหวจอเอะบอเจ็บออหอลอไอไหลไหลไหม่อีกไหลทออุนอทนมอไอไหมไหมไม่เอกไหมหอวอไอไหวเจ็บไหลทนไม่ ไหวกราบไหว้คนที่ดีกอรออาบอกกราบหอวอไอไหวไหวไม่โทรไหวคออโนคนทออีทีทีไม่อีกที่ดอ,อีดีกราบไหว้คนที่ดี นะคะอันนี้เป็นการอ่านแบบแจกลูกสะกดคําให้รู้ที่มาที่ไปของเสียงเราจะมาอ่านตาเป็นคํากันนะคะพยายามอ่านเป็นคําให้ได้นะคะไวไตไปไอไล่ได้ไว้ไข่ไหมไหนไหลไหวไกล ไข่ไพร่ใครไปไร่ไม่ได้ไกลไหมไว้ไหนไฟไหมไข่ไก่ไวเปรไถนาผ้าไหมถูกไฟไหมเจ็บไหลทนไม่ไหวกราบไหวคนที่ดี อีกหนึ่งครั้งนะคะไวตไตไตไอไล่ไดไไไไไ้ไว้ไข่ไหมไหนไหลไหวไกลไข่ไพรไครไปไร่ ไม่ได้ไกลไหมไว้ไหนไฟไหมไข่ไก่ไกวเปรยไถนาผ้าไหมถูกไฟไหมเจ็บไหลทนไม่ไหวกราบไหว้คนที่ดีนะคะสามารถเปิดย้อนหลังนะคะ กอกับไปรีกลับไปเพื่อจะฟังซ้ำฝึกอ่านซ้ำๆหลายๆครั้งในช่วงนี้นะคะอะเรามาดูประโยคค่ะมาเรียนรู้จากประโยคที่มีสไตล์กันนะคะประโยคคือสิ่งที่เป็นข้อความที่เอาคำมาเรียงเรียงกันและบอกว่าใครทำอะไรนะคะอะดูนะคะสุนักวิ่งไล่กันนักเรียนอ่านตามได้นะคะหัดอ่านได้สุนักวิ่งไล่กันใครคะ สุนัขค่ะทำอะไรวิ่งไล่กันฮะต่อไปค่ะพี่ชอบกินมะไฟพี่ชอบกินมะไฟพี่ชอบกินมะไฟใครคะพี่ค่ะทำอะไรคะชอบกินมะไฟมะไฟคือหนะ้าตาแบบนี้เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะผลไม้ไทยๆนะคะเรียกว่ามะไฟ ประโยคต่อไปค่ะรูปนี้นักเรียนทำอะไรคะนักเรียนไหว้คุณครูนักเรียนไหว้คุณครูใครคะนักเรียนค่ะทำอะไรคะไหว้คุณครูนะคะเป็นประโยคต้นไม้นะคะต้นแบบนี้เขาเรียกว่าต้นไทรสูงมากต้นไทรสูงมากนะคะก็เป็นต้นไทรค่ะมีลักษณะเป็นไงสูงนะคะต้นไทรสูงมาก มีเพิ่มเติมนะคะอ่านพร้อมกันค่ะอ่านตามครูก็ได้น้องร้องไห้เพราะไม่ได้ไปเที่ยวน้องร้องไห้เพราะไม่ได้ไปเที่ยวนะคะประโยคนี้ก็บ่งบอกว่าใครคะน้องทําอะไรคะร้องไห้เพราะไม่ได้ไปเที่ยวนะคะประโยคต่อไปค่ะพ่อตัดไม้ไผ่มาทําบันไดพ่อตัด ไม้ไผ่มาทำบันไดใครคะพ่อท,ทำอะไรคะตัดไม้ไผ่มาทำบันไดนะคะก็เป็นประโยคสุดท้ายค่ะแม่วางผ้าไหมไว้บนโต๊ะไม้แม่วางผ้าไหมไว้บนโตะ๊ะไม้ใครคะแม่ค่ะทำอะไรวางผ้าไหมไว้บนโตะคคะ๊ะ,ะไ,ไมไ้นะ,มนะคะ นี่คือลักษณะของประโยคนะคะมีคำมาเรียงยนะเรียงกันนักเรียนต้องหัดอ่านประโยคให้ได้บ้างนะคะประโยคสั้นๆอ่ทาทีนี้มาเป็นแบบฝึกหัดนะคะหน้า7 9ถึงหน้า70ค่ะหน้า80ครูพิมพ์ผิดนะเนี่ยหน้า79นะคะถึงหน้า80นะคะมี2หน้าด้วยกันนะคะข้อ2ค่ะ เขาบอกให้นักเรียนเขียนสละอายตามรอยเส้นปากนะคะอันแรกนี้ก็สระอนะคะสละอแม้มาลายน่ยก็เริ่มตั้งแต่กลมๆแล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไปเวลาลากไม่สูงค่ะมันจะมีความยาวอยู่ยที่ประมาณบรรทัดครึ่งค่ะบรรทัดครึ่งนะลูกแล้วก็หยากลงแล้วก็ฉับขึ้นไปนะคะอีกทีหนึ่งกลมๆค่ะแล้วลากเส้นขึ้นตรงประมาณ1นึ่งบรรทัดกับครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็อยากลงแล้วก็เฉียงขึ้นไปค่ะนักเรียนลองคัดเองนะคะอันนี้ไม่ยากคัดให้ครบเลยคข้อ3ค่ะให้นักเรียนเขียนคําใหม่ให้ถูกต้องให้นักเรียนเขียนคําใหม่ให้ถูกต้องเขาให้สระไอมาค่ะแล้วก็ให้พยัญชนะมาให้รูปให้รูปพยัญชนะมารูปนะคะที่บ่งบอกถึงเป็นพยัญชนะอันนี้ก็สระไอกับตัวมอม้าค่ะ สระไอโมม้านะคะไม่มีรูปบรรณยุกนะคะอ่าต่อไปค่ะอันนี้มีสาระไอแล้วรูปเด็กก็คือดอเด็กค่ะแล้วก็มีไม้รูปบรรณยุกไม้โทด้วยเราไปเขียนก็รูปเด็กก็เปลี่ยนเป็นดอเด็กค่ะบนดอเด็กรูปเด็กนั้นมี ไม่โทรอยู่ด้วยแล้วก็เขียนไปเลยนะคะรูปต่อไปค่ะสระไอกับซอสเสือค่ะสอไอใสนะคะ่าต่อไปค่ะสระไอแล้วมีรูปอะไรพอพานแล้วก็รอเรือค่ะ ่ไหมรูปเรือต่อไปค่ะสลา,ายเราเห็นสลดก็ไม่ถูกไม่สูงมากนะคะรูปหลังสลา,ายคือถุงค่ะก็คือถอถุงนั่นเองเราก็ใส่ถอถุงเลยบนถอถุงมีไม้เอกค่ะอ่ารูปสุดท้ายค่ะสลา,ายแล้วมีรูปอะไรต่อจากไม้สะไอไม้มาลายคะหอหีบค่ะใช่ไหมต่อจากรูปหีบเป็นรูปอะไรคะ แหวนก็คือวอัแหวนนั่นเองอเดี๋ยวเราลองมาอ่านพร้อมๆกันค่ะไม่มอไอไม่ค่ะได้ดดไอ,อได้ได้ไม่โทรได้คำนี้ค่ะสอไอใสสอไอใสนะคะอันนี้ค่ะพอรอไอไพรพอรอไอไพรคำต่อไปค่ะทอถุงสาะไอทอไอไถไถไม่เอกไถ โถไอไถไถไมเอกไถสุดท้ายค่ะเ่าฮีบวแหวนสระไอหอวอไอไหวหอวอไอไหวค่ะต่อไปนะคะหน้า70ให้นักเรียนเขียนคำสระไอจากภาพและฝึกอา่านให้นักเรียนเขียนคำสระไอจากภาพและฝึกอา่าน่ะมันมีคำว่าอะไรบ้างนี่ไถใช่ไหม ไม้ไหยต้นไสรหัวไหลหาเรามาเขียนกันค่ะหาเขียนคำว่าไผ่ผอไผอไ่ผอพึ่งค่ะต่อไปค่ะรูปนี้รูปอะไรไม้ ไม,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 ม้ไม้ไม้ไม้ทูไม้รูปต่อไปค่ะหายหอไอห,หายหอเลยค่ะเอราะที่ต่อไปรูปต้นไม้ค่ะต้นอะไรคะต้นไทรเมื่อกี้มันอยู่ในประโยคด้วยนะมีคําว่าต้นไทรเราก็เขียนตอโอนอนต้นนะคะต่อเต่านอนหนูตอโนอต้นตนไม้ท ต้นต้นไสมึงสาระไอคูยาวไปเดี๋ยวคูต้องไปลบนิดนึงต้นไสนะคะทรไอไสแปลกไหมทโรทโรโทรรวมกันจะออกเสียงสาระไอนิดนึงเออแค่นี้พอนะอย่ายาวมากอย่าไหลไปไกลมากาคำสุดท้ายค่ะคำว่า หัวไหลหออัวหัวนะคะสระอัวสระอัวคือไม่เห็นอากาศกับว่แหวนนะคะหัวหอรอไอไหลไหล,ไ,หลไม่เอกไหลนะกใส่ไม้มาลายก่อนไม้มาลายอยู่ข้างหน้าแล้วก็หอหอลออไหล ไหลไม่อีกไหลนะคะหัวไหลไผ่ไม้หต้นไทรหัวไหลนะคะห้าคำต่อไปค่ะหน้าต่อไปให้นักเรียนนะคะคัดคําตามเส้นปากค่ะก็คัดเองเลยตามคําเส้นปากนะคะมีคําว่าอะไรบ้างช่างไม้นะคะช่างไม้ชวองอช้างช้างไม่เอกช่างมอไอไม้ไม้ไม่โทไ,ไ,ไ,ไม้ช่างไม้ ร้องไหร้รอองอรองร,อง,ร,อ,งรองไม่โทรร้องอหอไอหายหายไม่โทรให้ร้องไห้นะคะร้องไห้ต้องใช้ไม้มาลายนะลูกไม่ใช้ไม้ม้วนนะว่องไววอองอว่องว่องไม่เอกว่องวอไอไวว่องไวคำสุดท้ายค่ะเหลวไหลหอรอเอวเหลวหอรอไอไหลเหลวไหลสี่คำนี้นะคะนักเียนก็ไปคัดอีกนะคะ สุดท้ายค่ะโอ้โหให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสาระไอไมมาลายค่ะสั้นนะคะเขียนไว้ตรงไหนคะเขียนไว้หน้านะคะหน้าพยัญชนะต้น ต่อไปนี่งานในแบบฝึกหัดนะคะก็มีแค่2หน้าเนาะไม่เยอะมากสอง่ส่วนการคัดลายมือเราก็ยังคัดเหมือนเดิมการคัดสระไอาไม้มาลายถ้าเรียนดูนะคะสระไอาไม้มาลายเนี่ยครูเขียนเนี่ยความยาวของสราระไอานะคะขึ้นไปบรรทัดหนึ่งกับอีกหนึ่งอีกครึ่งบรรทัดค่ะไม่ยาวไปถึงสองบรรทัดนะคะเขียนแค่บรรทัดครึ่งนะคะอ่านเดี๋ยวดูเนะี่ยนักเรียนสังเกตนะคะ เวลาเราลากกลมๆนะคะเราลากเส้นตรงขึ้นไปเนี่ยอเอาแค่ครึ่งช่องค่ะครึ่งช่องแล้วเราก็เฉียงลงเลยแล้วก็เฉียงขึ้นไม่สูงมากถ้าเกิดสูงมากมันจะชนกันค่ะถ้าเกิดนักเกณฑนเสียงเขียนสูงมากๆเนี่ยเป็นไงมันชนกันเนี่ยค่ะมันจะชนกันเวลาชนกันสวยไหมคะไม่สวยมันเปรตเลยนะคะไม่สวยอันนี้ผิดนะคะผิดหมดเลยต้องไม่สูงจนเกินไป ถ้าเกิดสูงเกินไปมันจะชนกันวงกลมนะคะลากขึ้นไปแค่ครึ่งบรรทัดค่ะบรรทัดอีกครึ่งหนึ่งนะคะเนีย่ยค่ะวงกมลมแล้วลากขึ้นไปแค่ครึ่งบรรทัดแล้วก็เฉียงลงแล้วก็ทําเฉียงขึ้นไปค่ะแค่นี้นะคะจะไม่ชนกันเลยเวลาอย่างเงี้ยมันจะไม่ชนกันนะคะ เว้นระยะให้สวยงามกะตัวใหญ่ๆอย่าสูงจนเกินไปนะคะบางคนชอบเขียนสไลด์ไม่มาลายสูงเป็นสองบรรทัดเลยจําไว้ว่าเพียงบรรทัดครึ่งพอนะคะบรรทัดครึ่งพอและอย่าลืมด้วยเวลาคัดลายมือคัดไปอ่านไปคัดไปอ่านไปไวแล้วก็ลงเขียนเลยไวยปุ๊บเราก็ก้มหน้าเขียนที่กระดาษเลยว่าไอไวเราเขียนของเราเองนะคะไม่ไม่ไมก้มหน้าไปก้มหน้ามาไม่มองไปมองมานะคะมันจะทําให้เราเขียนไม่คล่องเราต้องอ๋อไว สไอววแหวแล้วก็ลงก้มลงไปเขียนสไอววแหวนนลยลูกนะคะอย่างเงยหน้าไปเงยหน้ามาอ้าวคำว่าไปไร่อา้าวปอไไปรออไรไรไม่เอกไรเราก็ลงไปเขียนของเราเลยสไลปอปลาสไลรอเรือไม่เอกนะคะก้มเขียนให้เป็นคำๆนะคะฝึกเขียนมองปุ๊บแล้วเอามาเขียนให้เป็นคำคำเดียวเลยไม่มองทีละตัวนะคะจะทําให้เราอ่านได้แล้วก็เขียนคล่องด้วย <S <S สําหรับคลิปสไอไม่มาาลวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ